ไงคะฉันไอริส ตั้งแต่ฉันเด็กๆ ฉันไม่เคยขาดเหลืออะไรเลย ฉันมีของเล่นที่แพงที่สุดผ้าอ้อมจากกุชชี่แล้วก็โรงหนังส่วนตัว ครอบครัวของฉันอยู่บนกองเงินกองทอง ก็คนเราซื้อความสุขได้ไหม มาหาคำตอบด้วยกันค่ะ แต่ก่อนเริ่มอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้นะ จะช่วยเราได้มากเลยแหละค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์คฤหาสน์ของเราก่อน ก่อนจะเข้าก็ระวังเท้าหน่อยนะล้อเล่น ทิ้งเศษขนมลงพื้นได้เลย เดี๋ยวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะมาจัดการให้เอง นี่ไงคะ <laughs> จะว่าไป คุณสังเกตไหมว่าที่นี่มีแต่ฉัน นั่นเพราะว่าพ่อแม่ของฉันไม่เคยอยู่บ้าน พวกท่านชอบร่วมงานการล่าหรือว่าประชุมทางธุรกิจเสมอ และพวกสาวใช้ก็ทั้งไม่ชอบแล้วก็พยายามเลี่ยงฉัน นั่นทำให้ฉันเหงามาก เพราะว่าไม่มีใครให้คุยด้วยเลย ก็ยกเว้นแค่เงาของตัวเองในกระจกนั่นนะ ไอริสวันนี้ดูดีจังแหมขอบคุณไอริสมากอดกันนะ ฉันก็ไม่มีใครให้กอดนอกจากเงาของตัวเอง รู้กันแค่นี้นะ <laughs> โอเค ฉันไปโรงเรียนตามปกติแล้วก็พยายามอย่างหนักมากเพื่อผูกมิตรกับเพื่อนร่วมชั้น แต่พวกเขาไม่อยู่กับฉันเพราะคิดว่าฉันเป็นสาวไฮโซเอาแต่ใจ ก็พวกเขาคงพูดถูกแหละ นิดนึงอะนะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ยกตัวอย่างเช่น วันหนึ่งฉันจะไปเล่นสเก็ตที่เทือกเขาเอลป์แล้วก็ชวนเพื่อนร่วมชั้นไปด้วยแต่ว่าไม่มีใครสนไอริสเราไม่มีเงินไปด้วยหรอก จากนั้นก็มีตอนที่ฉันแนะนำให้เราไปมาลดีฟด้วยกัน ไปดำน้ำแล้วก็อาบแดดกันเถอะนะ มีใครอยากไปบ้างล่ะ ทุกคนตอบคำถามฉันด้วยความเงียบ แล้วหลังจากนั้นฉันก็รู้จักทัวร์อวกาศแล้วก็ตื่นเต้นมาก ว่าไงมีใครอยากจะไปอวกาศกับฉันบ้างไหม ราคาแค่ 215,000 เหรียญเองอะทุกคนมองฉันอย่างเสียสติ แล้วก็บอกว่าพวกเขาไม่มีเงินไปด้วยหรอก แต่ว่าพวกเธอก็แนะนำให้ไปเล่นแบดมินตันที่ชายหาดด้วยกันแทน ราคาเท่าไหร่เหรอ ตรงนั้นแหละที่เด็ดไม่ต้องจ่ายเลย ไม่เอาอะพ่อแม่ฉันเป็นเศรษฐีฉันต้องรักษาหน้าพวกเขาเอาไว้หน่อย แล้วก็ทำอะไรฟรีๆไม่ได้หรอกนะ อย่างที่ทุกคนเห็นพวกเราอยู่คนละโลก ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากอยู่กับตัวเอง ฉันและฉันไปเล่นสเก็ตคนเดียว นอนอยู่ริมชายหาดคนเดียวและไปอวกาศคนเดียวเพียงลำพังอีกด้วย แน่นอนว่าฉันพยายามหาเพื่อนในหมู่เด็กไฮโซด้วยกัน แต่พออยู่ด้วยกันทีไรก็อีรอบเดิมอะเราไปปาร์ตี้อวดรวยกัน แล้วก็เริ่มพูดข่มอวดรวยกันใหญ่เลยพ่อฉันซื้อรถสปอร์ตให้ด้วยแหละ อ๋อเหรอยอดเลย ของฉันซื้อเฮลิคอปเตอร์ทองคำมาให้ หลังจากนั้นทุกคนก็แพร่ข่าวลือน่ารังเกียจใส่กันลับหลัง ฉันเห็นรถของเธอแล้ว ต่อให้เป็นขอทานขับก็ไม่ขับของไร้รสนิยมแบบนั้นหรอก พวกขี้อวดนี่แย่กว่าเพชรปลอมซะอีกอะฉันเลิกคบหาพวกเขาแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่เข้ากับที่ไหนเลย มันกวนใจฉันมากๆ วันหนึ่งพ่อกับแม่ฉันไปที่อีเวนต์งานหนึ่ง ในตอนแรกฉันก็ดีใจที่ได้ใช้เวลากับพวกท่านสักทีหนึ่ง แต่พ่อกับแม่ก็ลืมฉันอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนพวกท่านแทน ฉันเบื่อสุดๆก็เลยไปนั่งเล่นข้างนอกที่ริมน้ำพุ แต่ว่าจู่ๆก็มีคนมาตบที่หลังของฉัน ไอริสจ๋าทำไมหน้าเศร้าจังอ๋อนี่มาทินด้าญาติฉัน เธอน่ะอวดรวยได้แบบไม่เหมือนใครเลย ทุกอย่างในบ้านของเธอนั้นเป็นทองแบบจริงๆ รวมถึง ห้องน้ำด้วยแหละค่ะ พวกเราไม่สนิทกันนัก แต่ฉันเศร้ามากจนอยากระบายกับเธอ โอ้ที่รัก เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยจ้า เราซื้อได้ทุกอย่าง ทั้งความรัก พ่อแม่ที่ห่วงใย แล้วก็เพื่อนดีๆ ฉันพิสูจน์มากับตัวเองแล้ว ซื้อพ่อแม่กับเพื่อนๆดีๆเหรอ เป็นคำแนะนำที่ประหลาดดี แต่ฉันคิดว่าญาติฉันแค่อำเล่น แล้วไม่นานฉันก็ลืมเรื่องที่คุยไป แต่ว่าฉันก็คิดถึงเรื่องนั้นภายหลังในอีก1 สัปดาห์ให้หลังมันเป็นวันเกิดฉัน และฉันอยากจะใช้เวลากับคนที่รัก แต่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่ เหมือนอย่างเคย เพื่อนร่วมห้องไม่ชอบฉัน และพวกเพื่อนไฮโซก็ลืมวันเกิดฉันไปแล้วด้วย ก็ฉันเลยได้ฉลองคนเดียวในคฤหาสน์อันว่างเปล่า ระหว่างที่ฉันถือเค้กชิ้นหนึ่ง ฉันเหม่อมองกระจก สุขสันต์วันเกิดนะไอริส เธอด้วยนะ จากนั้นฉันก็คิดว่าพอได้แล้ว ตอนนี้ฉันทนอยู่คนเดียวไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันทำลูกโป่งแตกจนหมดแล้วก็ออกไปเดินเล่นรอบเมือง ฉันโมโหมาก โมโหจนเดินเตะหินระหว่างเดินเลย โอ้เวรกรรม ฉันเตะหินแล้วก็กระเด็น แล้วก็ไปโดนกับหน้าต่างร้านแห่งหนึ่งพัง เจ้าของร้านรีบวิ่งออกมาทันที แล้วก็ตะโกนว่าใครทำ ฉันกลัวมากๆเลยตัดสินใจไปซ่อนตัวที่ร้านพิซซ่า ฉันนั่งลงที่โต๊ะกับครอบครัวหนึ่ง ช่วยแซงว่ามากับฉันด้วยได้ไหมคะ ฉันเห็นชายกำลังโมโหวิ่งผ่านร้านพิซซ่าผ่านทางหน้าต่าง แล้วฉันก็ถอนหายใจ เฮ้ย ครอบครัวที่โต๊ะนั้นจ้องฉันด้วยความงุนงง หนูเป็นคนไร้บ้านงั้นเหรอจ๊ะ กินอะไรไหม ฮะ นี่เรียกฉันว่าคนไร้บ้านอย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังจะอาละวาดและบอกว่าฉันซื้อคาเฟ่นี้ได้เลย แต่แล้วฉันก็เพิ่งสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ พวกเขาแต่งตัวธรรมดาธรรมดากินพิซซ่าถูกๆ แต่ว่าพร้อมกันนั้นพวกเขาก็ดูมีความสุขกันมากๆ พวกเขาทั้งหัวเราะหยอกล้อแล้วก็กอดกัน ฉันอิจฉามากๆ เพราะว่าพ่อกับแม่ฉันไม่เคยทำอะไรสนุกแบบนี้มาก่อน ตอนนั้นฉันนึกถึงคำแนะนำของมาทินดา พวกคุณอยากจะมาเป็นครอบครัวของฉันสักพักไหมคะ ตอนแรกพวกเขาอึ้งมากๆ แต่แล้วฉันก็ให้ดูว่าพร้อมที่จะจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็บอกว่าตัวเองฉลองวันเกิดคนเดียว แล้วก็อยากจะได้รับความรักจากใครบ้างหน่อย พวกเขาคุยกันแล้วก็ตกลงรับข้อเสนอของฉัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอต้อนรับสู่บ้านปีเตอร์สัน ฉันใช้เวลาเย็นนั้นกับพวกเขาแล้วก็มีความสุขมาก จากนั้นก็จ่ายเงินและกลับบ้าน มันรู้สึกสุดยอดมาก ถ้าฉันเช่าครอบครัวได้งั้นฉันก็ซื้อเพื่อนได้เหมือนกันใช่หรือเปล่านะ ในเย็นนั้นฉันไปตั้งกระทู้ใน Reddit บอกว่าตัวเองกำลังรับสมัครคนมาเป็นเพื่อนเพื่อแลกกับเงินอยู่ ฉันอึ้งมากเลยพอเห็นคนตอบรับเยอะขนาดเนี้ย ฉันเลือกหนุ่มคนที่ดูน่าสนุกมาคนนึง แล้วก็ตกลงที่จะเจอกันสุดสัปดาห์นี้ นี่ไงแหละฉันไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว ฉันไม่ได้อารมณ์ดีแบบนี้มานานมาก แต่ว่าก็เกิดเรื่องที่ไม่น่าพิสมัยขึ้นในตอนเช้า ตำรวจมาที่คฤหาสน์แล้วบอกว่าเจ้าของร้านแจ้งความฉันเรื่องทำลายทรัพย์สิน ตำรวจหาฉันเจอเพราะว่ากล้องวงจรปิด เวรกรรมแล้วเนี่ย ฉันรีบไปขอโทษเรื่องที่เข้าใจผิดซะได้ก็ดีอะ แล้วไงต่อคะต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะ อ๋อไม่ครับสาวน้อย เจ้าของร้านยืนกรานว่าจะให้คุณชดใช้โดยการทำงานบริการสังคมอ่ะฮะแบบนั้นไม่เอาอ่ะฉันโทรหาเจ้าของร้านแล้วก็เสนอเงินชดใช้ให้จำนวนมากแต่ว่าไอ้หมอนั่นเกลียดคนรวยมากๆเขาอยากให้ฉันโดนลงโทษตามกฎหมายแล้วตอนนั้นตามคำสั่งศาลฉันต้องไปทำความสะอาดชายหาดในละแวกนี้หลังจากเลิกเรียนทั้งเดือนอะไรต่อล่ะจะให้ฉันใส่ชุดสีส้มน่าเกลียดด้วยไหมนี่พวกเขาไม่ให้ฉันใส่จริงๆอ่ะโอ้ยไม่น่าพูดเลยในงานวันแรกของการบริการสังคมฉันก็ช็อกเมื่อเห็นว่าคนทิ้งขยะบนชายหาดเยอะมากทั้งขวดเปล่าถุงขนมอะไรเนี่ยพ่ออ้อมงั้นเหรอเฮ้ยฉันไม่อยากแตะเลยน่าขยะแขยงมาก โกงได้ไหมนะฉันมองฟรายไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดมาแต่ว่าเขาก็โดนลงโทษอยู่เหมือนกันด้วย ฉันหยิบเงินสดมาแล้วก็ไปหาเขาอ้าวไงฉัน ไม่สนอ่ะ ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะก็รู้อยู่ว่าเธออยากเอาเงินฟาดหัวให้ฉันเก็บกวาดคนเดียวระหว่างที่เธอนั่งอาบแดดชิวๆใช่ไหมะเวรกรรมเขารู้ทันด้วยถ้าฉันเพิ่มเงินให้นิดหน่อยล่ะเราไปคิดดูนะ ฝันไปเถอะเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้หรอกนะไปทำเองเถอะนะพออ้อมมันบินลงถังขยะเองไม่ได้เฮ้ยคิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยฉันพ่นเยาะแล้วก็บอกว่าถ้าเขารักษากฎหมายนะทำไมถึงโดนลงโทษแบบนี้ล่ะฟรายฟิวขาดแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับเขาอย่างที่เห็นเราเหม็นหน้ากันทันทีจากนั้นเราก็ทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอหน้ากันบนชายหาดเลยแต่ว่าฉันก็จะไม่ยอมให้หมอนั่นทำให้ฉันเสียอารมณ์หรอกนะฉันกำลังจะใช้เวลาสุดสัปดาห์แสนสนุกกับเพื่อนใหม่ ฉันเชิญคนที่มาจาก Reddit มาที่คฤหาสน์เราสนุกกันมากๆคนพวกนี้สุดยอดเลยพวกเขาขำกับมุกของฉันแล้วก็เห็นด้วยกับทุกอย่างที่ฉันพูดจนฉันเสี่ยงเปิดเผยความลับของตัวเองเลยฉันเคยเหงามากๆจนกอดกระจกเลยตอนนี้ฉันมีพวกเธอแล้วก่อนพวกเขาจะกลับฉันก็จ่ายเงินแล้วก็ชวนไปปารีสฉันพร้อมเสมออยู่แล้วขอแค่เธอจ่ายมา หลังจากนั้นฉันก็ไปกินมื้อค่ำกับครอบครัวปลอมๆคุณกับคุณนายปีเตอร์สันเล่นบทพ่อแม่ที่ห่วงใยได้ดีมากพวกเขากอดแล้วก็ชมฉันเรื่องผลการเรียนด้วยล่ะพวกเราสนุกกันมากแล้วก็ถ่ายรูปครอบครัวกันเพียบแต่ว่าเห็นได้ชัดว่าลูกๆพวกเขาเกลียดฉันพวกนั้นมองแรงใส่ฉันทุกครั้งที่พ่อแม่กอดฉันหนูไม่ชอบพี่อยากให้พี่ไปซะลูกจ๋าอย่าหยาบคายสิเธอต้องการความอบอุ่นจากครอบครัวเราต้องการเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยนะนั่นเป็นไงล่ะเอาเงิน10 เหรียญแล้วก็มากอดพี่สาวมามะหนูก็ยังเกลียดพี่อยู่นะ ฉันสนุกกับชีวิตใหม่แล้วก็ใช้เงินมากมายไปเพื่อสนุกกับเพื่อนใหม่ๆฉันจ่ายเงินค่าไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ให้แล้วก็ซื้อของขวัญแพงๆให้แล้วในเย็นนั้นฉันก็อยู่กับบ้านปีเตอร์สันมาทินดาเธอพูดถูกจริงๆเงินซื้อได้ทุกอย่างจริงๆด้วยนอกจากจะทำเรื่องสนุกๆแล้วฉันก็ยังต้องทำงานบริการสังคมต่อไปที่แย่ที่สุดก็คือฉันต้องทำงานกับฟรายนี่ล้อเล่นเรื่องไงทำไมชายหาดถึงมีขยะเพิ่มทุกวันแบบเนี้ยฮะอะไรกันกลัวมือจะเปื้อนหรือไงฮะแม่องค์หญิงเห็นมะเขาไม่เคยพลาดโอกาสที่จะกัดฉันเลยเลยค่ะวันหนึ่งเขาได้รับสายจากเพื่อน ฉันได้ยินว่าพวกเขาชวนไปดูคอนเสิร์ตด้วย แต่เขาบอกว่าไปไม่ได้เพราะว่ายังทำความสะอาดชายหาดยังไม่เสร็จ และรู้ไหมคะ พวกเขามาช่วยด้วย พวกเขามาช่วยแบบฟรีๆ ปรากฏว่าฟรายเป็นเพื่อนของเพื่อนร่วมชั้นของฉัน ว้าว ช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะ แล้วพวกเขาก็ไปคอนเสิร์ตกัน นั่นทำให้ฉันคิด งั้นเพื่อนก็ไม่ได้แค่สนุกกันอย่างเดียวเหรอ แต่ว่ายังคอยช่วยเหลือกันและกันในยามที่เราลำบากใช่ไหมะฉันโทรหาเพื่อนๆแล้วก็ขอให้พวกเขามาช่วย แต่พวกเขากลับสนแค่ว่าฉันจะจ่ายให้พวกเขาเท่าไหร่แค่นั้นน่ะ งั้นคนละ100 เหรียญ ไม่นานพวกเขาก็มาแล้วก็เริ่มทำความสะอาดชายหาดกับฉัน แม้ว่ามิตรภาพของพวกเราจะไม่จริงซะทีเดียว แต่ว่าฉันก็รู้สึกดีอยู่ดี หรือว่าฉันรู้สึกว่าพวกเราสนิทกันมากเลยอะพอทำความสะอาดเสร็จฉันก็ไปซื้อไอศกรีม แต่พอกลับมาฉันก็ได้ยินพวกเขานินทาฉันโชคดีจริงๆที่ไอริสทั้งรวยแล้วก็โง่แบบเนี้ยไอคนกอดกระจกนั่นจ่ายให้เราแซงว่าชอบเธอ และไม่รู้ว่าตัวเองน่าสมเพชขนาดไหน ฮะ ฉันตั้งใจเล่าเรื่องกระจกให้ฟังเลยนะ นั่นทำให้ฉันสะท้อนใจมาก ฉันบอกพวกเขาทันทีว่าฉันไม่อยากจะเห็นหน้าพวกเขาแล้ว ฮะช่างอะไร เธอน่ะจ่ายเงินมาให้เราเยอะแล้วด้วยนี่นะฉันรู้สึกเหมือนกับลูกโป่งแฟบๆเลย ฉันไม่เคยรู้สึกเศร้าแบบนี้มาก่อน อยากให้ใครสักคนมาปลอบจัง ฉันก็เลยไปบ้านปีเตอร์สัน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ต้อนรับฉันอีก ไอริสหนูเป็นเด็กน่ารักนะ แต่ว่าหนูควรหยุดมาได้แล้วล่ะ เงินของหนูช่วยเราได้มากเลย แต่ว่าลูกๆของเราอิจฉาหนูมาก และไม่อยากให้เราใช้เวลากับหนูมากนักแล้วสำหรับพวกเราไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัว พอพูดแบบนั้นก็ปิดประตูใส่หน้าฉันเลย ฉันโทษพวกเขาไม่ได้หรอก แต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่ดี เราจะมีเงินมากมายไปทำไม ถ้าเกิดเราซื้อความรักไม่ได้ ภายหลังฉันก็เจอบทสนทนาที่ไม่น่าฟังอีก พ่อแม่ฉันกลับมาบ้านสักที แทนที่จะถามว่าฉันเป็นยังไงบ้าง พวกท่านกลับตวาดใส่ฉัน ไอริส เราเช็คบัญชีลูกแล้ว และเห็นว่าลูกใช้เงินไปมากขนาดไหน อธิบายมาหน่อยสิ ในที่สุดฉันก็ฟิวขาดและบอกพ่อแม่ว่ารู้สึกยังไงบ้าง หนูไปจ้างคนแปลกหน้าให้มาใช้เวลากับหนู เพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยอยู่ด้วยเลย พ่อแม่ไม่มาวันเกิดหนู ไม่มีหนูคงจะดีกว่ามั้ง ฉันร้องไห้โฮแล้วก็หนีออกจากบ้านมา ฉันไม่มีที่ให้ไปก็เลยเดินเตร่ไปในเมืองอย่างไร้จุดหมาย ขาพาฉันมาถึงร้านเจ้าของร้านที่เกลียดฉัน ไงคะ ขอโทษเรื่องที่ทำหน้าต่างพังด้วย หนูแตะหินเพราะว่าอารมณ์ไม่ดีมาก มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ โอ้ เธอเป็นคนที่สองแล้วนะที่มาขอโทษฉันในวันนี้ คนแรกเป็นเจ้าหนุ่มที่ขโมยอาหารจากร้านฉันไปให้คนไร้บ้านกินน่ะ แต่ว่าไปก็อยู่นั่นไง ฉันหันไปก็เจอกับฟราย คุณเชื่อไหมคะ ไง งั้นนายก็โดนลงโทษเพราะว่างี้เหรอ ฉันทำเรื่องงี่เง่ามา ฉันไม่น่าขโมยเลย มันทำให้ฉันหงุดหงิดที่โลกนี้มีคนมากมายที่ต้องหิวโหย แต่คนรวยอย่างเธอกลับใช้เงินในเรื่องโง่ๆ ฉันก็เลยไม่ชอบเธอไง ปรากฏว่าเพื่อนฉันบอกฟรายว่าฉันไม่ยอมไปเล่นสนุกฟรีๆ ฉันพยายามอธิบายว่าฉันน่ะเหงาขนาดไหน และก็แค่อยากจะให้พ่อแม่รักบ้าง ทุกอย่างมันซื้อด้วยเงินไม่ได้แล้ว พ่อแม่เธอเองก็ผิดเหมือนกัน แต่ถ้าเธอไม่ยโสนัก ก็คงไม่ต้องใช้เงินซื้อเพื่อนแล้ว เราคุยกันอยู่นานระหว่างเดิน ฝ่ายนั้นเป็นคนดีมากๆเลยละค่ะ ไม่แปลกที่เพื่อนๆรักเขาแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขา ฉันตัดสินใจทำตามที่เขาแนะนำ เพราะว่าฉันทำงานบริการสังคมจบแล้ว สุดสัปดาห์นั้นฉันก็เลยไปตีแบดมินตันกับเพื่อนๆร่วมห้อง ว่าไง ฉันขอโทษที่ทำตัวแบบนั้นนะ ขอโอกาสสักครั้งได้ไหม พวกเขายอมแล้วก็เราสนุกกันมากๆ ฟลายไม่ยอมละสายตาจากฉันเลย แล้วเขาก็ชวนฉันไปเดท ความรักของเราก็เริ่มขึ้น พอฉันกลับบ้าน พ่อกับแม่ก็โผล่มากอดฉัน ขอโทษนะที่ลูกรู้สึกโดนทอดทิ้ง ลูกเป็นสิ่งสำคัญของพวกเราเลยนะ พวกฉันสัญญาว่าจะใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น และยอมบริจาคเงินการกุศลด้วย จะได้มีคนหิวโหยน้อยลง และวันหนึ่งมาทินด้าก็มาทั้งน้ำตา และบอกว่าเธอซื้อเพื่อนจนถังแตก ตอนนี้ไม่มีใครแคร์เธอเพราะว่าเธอไม่มีเงิน <laughs> ตายจริง มานี่มา เดี๋ยวฉันจะเล่าบทเรียนที่เรียนรู้มาให้ฟัง เธอซื้อความสุขไม่ได้หรอกนะ ไหนทุกคนเห็นด้วยกันไหมคะ บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ไดอารี่ส่วนตัวนั้นยังมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกเพียบเลยล่ะ